สวัสดีค่ะ เรามาดูไม้สวยๆกันดีกว่านะคะ วันนี้นะ นี่สุวรรณภูมินะคะ สุวรรณภูมิด่างสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ กระถางละ390 บาทนะคะท่านผู้ชมนะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยจักราชการ์เด้นนะคะ อันนี้คือเหลืองสวยมากเลยหลอดใหม่มาแล้วนะคะท่านผู้ชมนะ สุวรรณภูมิด่าง นี่ สวยๆชอบ อันนี้นะคะ หยกสยาม หยกสยามนี่ก็ไปราคาเบาๆนะคะ390 บาทนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลย ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ390 บาทนะคะ นี่แล้วก็มาต้นนี้ มรดกโลกนะคะ มรดกโลกกระถางนี้เอาไปในราคาเบาๆนะคะ490 บาทเนาะ490 บาทนะคะ ให้ราคาแบ่งปันเลยนะคะเนี่ย อันนี้อโกนิมาเหมือนกันเศรษฐีใบข้าวนะคะ100 บาทนะคะ ส่งให้ฟรีๆเลยนะคะ สวยๆ แล้วก็ มา ตรงนี้ เศรษฐีเงินหนานะคะ นี่ เศรษฐีเงินหนา700 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะท่านผู้ชมนะ ส่งฟรี นี่นะ เศรษฐีเงินหนาใบแหลมนะคะ ส่งให้ฟรีๆนะ อันนี้ก็อโกนิมาเศรษฐีใบข้าวหรือเศรษฐีรวงข้าวต้นนี้ก็จะกระถางใหญ่หน่อยนะคะ150 บาทนะคะ ส่งฟรีเหมือนกันค่ะ แล้วก็มานี่เสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์นะคะ เสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์กระถางนี้มี5ใบนะคะ นี่นะ กระถางนี้อยู่ที่ราคา900 บาทนะคะ ส่งฟรี มากระถางนี้นะคะ กระถางนี้690 บาทนะคะ นี่หลอดใหม่มาแล้ว หลอดใหม่มาแล้วนะคะ690 บาทเนาะ แล้วก็มาโชคเก้าชั้น โชคเก้าชั้นนี่ ลูกทับทิมนะ สีดำนะคะ นี่ ชมพูติดมาแล้วนะคะชมพูติดมาแล้วนะ อันนี้อยู่ที่ราคา690 บาทนะคะ690 บาทเนาะ แล้วก็มานี่ดีกว่า เสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์กระถางใหญ่ๆนี่นะคะ อันนี้นะราคา 1,600 บาทนะคะไซส์ตั้งแม่นะคะสวยมากฟอร์มสวยมากเลยนะคะกระถางนี้ 1,600 บาทนะคะท่านผู้ชมเนาะ สวย แล้วก็มานี่สตอเบอรี่เชคสตอเบอรี่เชคกระถางนี้เอาไปที่ราคา590 บาทนะคะ ส่งฟรีๆค่ะน้องเขาก็ จะมีตำหนิตรงใบนี้นะคะท่านผู้ชมนะ ขอคนที่รับได้นะคะ590 บาทนะคะ นี่ใบใหม่ใบล่าสุดของเขา เอาไปไล่สีไล่แดดรับรองด่างมาสวยเลยค่ะ มา นี่นะคะ รวยล้นฟ้านะคะ รวยล้นฟ้าด่าง กระถางนี้200 บาทนะคะส่งให้ฟรีๆนะคะ อันนี้ฟิโลหูช้างฟิโลหูช้างกระถางนี้ก็เอาไปที่ราคา600 บาทนะคะด่างสวย600 บาทหลอดใหม่มาแล้วนะคะอันนี้ก็รวยล้นฟ้านะคะรวยล้นฟ้านี่ก็200 บาทนะคะส่งให้ฟรีๆนี่ มาเศรษฐีเงินหนาใบแหลมกระถางนี้ก็ไปที่ราคา700 บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้ใบใหญ่เนาะ700 บาทนะคะใครสนใจทักมาได้เลยนะคะสุวรรณภูมิด่างสวยๆนะคะ ให้ไปราคาเบาๆ390 บาทนะคะส่งให้ฟรีๆเลยเนาะอันนี้ก็หยกสยามนะคะ หยกสยาม นี่นะคะ390 บาทนะคะ ใครสนใจไม้มงคลนะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ นี่ กวักมรกตดำกระถางละ250 บาทค่ะส่งฟรีค่ะ สนใจทักมานะคะ